เมนูต้อนรับ Halloween นะคะ เหล้าวอดก้าค่ะ ที่หมูแบบดองไว้ นี่เป็นอัญชันกับโรสแมรี่ เพิ่มมะนาวนะหมูเป็นคนชอบกินเปรี้ยว ใส่น้ำตาลหญ้าหวาน เราต้องงดน้ำตาลเพราะว่ารักสุขภาพ ไม่สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ สีม่วง เราเพิ่มโซดาเข้าไปนะคะ เตรียมตัวนี้มานะคะ แต่ว่าเมาแล้วทำตกไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ใส่ลงไป คนคนคนเมนู Halloween นะคะ เราก็จะนึกถึงว่า มันดูเลอะเทอะ <laughs> มันดูเลอะเทอะ มันจะต้องเป็นหนอนใช่ไหม จริง ๆ หมูจะเอาแบบอะไรนะ หนอนทอดอะไรเงี้ย หาไม่ได้ไง ก็ต้องเอาเยลลี่ไปก่อน เฮ้ยทำไมมันตกไปหมดเลย ฉีกมัน บาร์เทนเดอร์ฝึกหัด แล้วเราก็จะใส่ดวงตาพิฆาตไว้ มันดูน่ากินหรือว่ามันน่ากลัว อร่อยไหมให้ทาย ทำเองก็ต้องอร่อยแหละเนาะ หวานๆเปรี้ยวๆค่ะ กินหนอนไปก่อน ขึ้นมาเร็ว กินดวงตาเต้าแล้วนะ รสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เมนู Halloween หมูอยากเป็นแคสเปอร์เพราะมันน่ารักอะ